สวัสดีค่ะ วันนี้บีจะมารีวิวห้องพักที่อยู่ที่ชิคาโกนะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับสถานทูตไทยเลยที่เวลาคนไทยที่อยู่ในอเมริกาจะมาทำพาสปอร์ตต่อบัตรประชาชนต่อพาสปอร์ต อาจจะเป็นวีซ่าบางประเภทด้วยอะค่ะที่ชิคาโกอะโรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรม 21C Museum Apartment นะคะเดินไปทำวีซ่าแค่ 3 นาทีเท่านั้นเอง ที่บีมา book ที่โรงแรมนี้ค่ะ เพราะว่าบีมายื่นวีซ่าเชงเก้น เพราะว่ากำลังมีแผนที่จะไปฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อิตาลีนะคะ แล้วมันต้องมาที่นี่ จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันใกล้ไกลกับสถานที่จะยื่นแค่ไหน แต่พอดูใน Google แล้วอ่ะเหมือนมันอยู่ใกล้กับสถานทูตไทยเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเดินจากโรงแรมไป 3 นาทีเหมือนกัน จะถึงศูนย์เขาเรียกว่า VFS Global เป็นศูนย์ที่จะยื่นวีซ่าของเชงเก้นทั้งหมด ทีนี้ก็เลยจะมารีวิวห้องให้ดูเผื่อใครมาแถวนี้นะคะ อยากได้โรงแรมที่แบบอยู่ใกล้สถานทูตไทยเลย ว่ามันดีไหมอะไรไหมนะคะ จะบอกว่าโรงแรมนี้โอเคเข้ามานะคะ ห้องไม่ได้ใหญ่อะไรก็คือเล็กสมส่วนเข้ามาเปิดประตูเข้ามา อันนี้เป็นประตูนะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นบาร์ มีกาแฟมีอะไรให้ แล้วก็น้ำที่เนี่ยเขาจะเป็นขวดแบบนี้ให้นะคะ มีให้2ขวด อันนี้จะเป็นตู้เย็นโอ้ยเปิดยังไง คือโอเค อันนี้จะเป็นตู้เย็นให้นะคะ ก็ซื้ออะไรมาแช่ได้ แต่ว่าบีไม่ค่อยจะสนใจอะไรพวกนี้เท่าไหร่ด้วยความที่มาอยู่แค่คืนเดียวนะคะ ไม่ได้จะต้องแบบมีอะไรครบครันอะไรตรงนั้น แต่ที่สังเกตได้อุปกรณ์ทั้งหมดของที่นี่พวกเฟอร์นิเจอร์ของเขาว่าจะเป็นทองเหลืองเนาะเขาเรียก อันนี้เห็นไหมจะเป็นสีทองเหลือง แม้กระทั่งกระจกขอบก็เป็นทองเหลืองคือทุกอย่างหมดเลยแล้วพอโอเคเข้ามาในห้องน้ำแม้กระทั่งบาร์ทำห้องน้ำดูดิก็ยังเป็นแบบทองเหลืองเลย เข้ามาในห้องน้ำนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำสังเกต เป็นทองเหลืองหมดเลย ไม่รู้นะว่าเรียกถูกหรือเปล่า แต่เข้าใจว่าทองเหลืองมันก็จะมีอุปกรณ์อาบน้ำแชมพู conditioner แล้วก็ body wash นะคะไฟโอ้เป็นห้องที่แบบมีกระจกเยอะมาก เห็นตัวเองตลอดทุกที่เลย โอเคนะคะ ดูสังเกต เราเป็นคนช่างสังเกตหรือเปล่าไม่รู้ทุกอย่างมันจะ matching กันหมด มันจะเป็นแบบทองเหลืองหมดดูดิแม้กระทั่งก๊อกน้ำโอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เปิดตัวเปิดปิดไฟ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ความมืดความสว่างนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป แล้วก็โคมไฟนะคะ แม้กระทั่งโคมไฟก็ยังเป็นทองเหลือง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาในการ ปิด ปรับ โอเค อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า นู่นนี่นั่นเผื่อบางคนอาจจะแบบว่า มาไกลจากรัฐอื่นต้องมา อยู่หลายวันอะไรแบบนี้สำหรับบีมองว่ามันก็โอเคนะ คืออยู่ได้สำหรับสองคน มีโซฟาให้ตัวหนึ่งมีโต๊ะเก้าอี้ มีเก้าอี้ตรงนู้นให้ด้วย แล้วก็โคมไฟใหญ่ตรงนี้สองที่นอน ที่นอนอันนี้บีเลือกเป็นแบบ king size นะคะ แล้วถามว่าโอเคข้างนอกเป็นยังไงโอ้ยกระจกอันนี้คือเราชอบมากเลย <laughs> คือมันใหญ่เห็นหมด แล้วข้างนอกบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้า ถามว่าอันเนี้ยคือดีมากเลย ถ้าแบบว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าวันนี้วันที่ 16 มกรานะคะ ปี 2568 ที่บีมมายื่นอ่ะ คือมันหนาวมาก เมื่อคืนหิมะตกด้วยอ่ะ เนี่ยโรงแรมข้างล่างอ่ะ เห็นไหม ที่มันจะเป็นแบบเขียวๆนั่นน่ะ มันจะมีโรงแรมชื่อ AC อะไรสักอย่างอ่ะ เดินไปตรงนั้นน่ะ แล้วก็ 3 นาทีอะมันจะมีเป็นสถานทูตไทยเลย ที่บีเคยมาที่เนี่ยครั้งหนึ่งแล้ว คือมายื่นต่อพาสปอร์ตไทยนี่แหละ แล้วถัดไปก็ เป็นร้านอาหารไทย ซึ่งแบบ หาอะไรกินได้เลยอ่ะ ร้านอาหารไทยชื่อว่า Silver Spoon เขาก็ทำใช้ได้นะ ได้รสชาตินิดนึงนะคะ โอเค รสชาติของความเป็นไทยก็ ทอดมงทอดมันอะไรก็อร่อยอยู่ โอเค จบแค่นี้ก่อนสำหรับรีวิวของห้องพักนะคะ เดี๋ยวจะ คอมเมนต์ชื่อโรงแรมอะไรไว้ให้ โรงแรมนี้บีเลือกอยู่เป็นห้อง ห้องเนี้ย 118 ที่เขาโชว์ใน Booking รวมค่านู่นนี่แล้วก็ 167 ดอลภาษีนู่นนี่นั่นอะไรกันไป แล้วก็จะมี ค่าจอดรถ 75 เหรียญต่อคืน ก็คือเขาจะแบบเอารถเราไปจอดให้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะ ถ้ามีใครสนใจอะไรก็เหมือนแบบว่า ยังไงสอบถามมาได้เลยแถวนี้ร้านอาหารไทยเยอะมากบอกเลย แล้วก็ เดี๋ยวบีจะมารีวิวการยื่นวีซ่าเชงเก้นว่าต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวเนี่ย 10โมงครึ่งเป็น appointment ออกไป ยื่นเอกสารเสร็จก็ที่เหลือแล้วแต่ชะตากรรมนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์การ ยื่นวีซ่าเชงเก้นที่จะไปยุโรปของคนอยู่ไทย เอ้ย ขอโทษค่ะ ของคนไทยที่อยู่อเมริกาที่ยังถือกรีนการ์ดอยู่เหมือนบีนะคะ ขอบคุณค่ะ